ขับรถกลับมา ขับมาตั้งแต่กี่โมง
เอาละครับ ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ มาเจอกันอีกแล้ว จริงๆอัดไปแล้วรอบหนึ่งนะ แต่ไม่ ลืมเปิดไมค์ ตอนนี้เปิดละ โอเค มาอยู่กับเกม Dragon City นะฮะ ซึ่งขอกันมามากมายอย่างล้นหลามมหาศาลยิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง แหมจะเยอะไปไหน ครับผม เริ่มกันเลยดีกว่าฮะ นี่ฮะ เราต้องแฮ็กผ่านเว็บนี้ครับ To Game Facebook ครับผม เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างเลยนะฮะ มีอันนี้ก็คือ Get Free Game นะฮะ มันเป็นแบบได้เพชรฟรีอะครับ อันนี้ก็คือตัง 50 ล้าน อาหารก็ตามนี้นะฮะ อันนี้ก็ฟรีมังกรในตำนานนะ Legendary Dragon อันนี้ก็คือเปิดแมปนะฮะ แบบ เปิดเกาะที่เหลือนะฮะ เปิดแบบทุกเกาะเลยนะครับ ก็อันนี้ก็คือ แบบว่าเหมือน ทำอีเวนต์ให้สำเร็จนะฮะ ทำภารกิจให้สำเร็จ ซึ่งตอนนี้มันไม่มีก็อาจจะใช้ไม่ได้นะฮะ ดูนะฮะ ตอนนี้ผมมีตัง 14M นะฮะ ก็ จะลองแฮ็กเงิน <coughs> ให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ขออภัยด้วยนะ ช่วงนี้เป็นหวัด ก็ไป Facebook ก่อน ออกเกมก่อนนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ดิ ไอ้บ้า ต้องดูไอ้นี่ก่อน ลองคลิกไปที่ 50M ครับผม มันจะขึ้นให้กรอก Facebook ID กับ Session ID นะครับ Time Down เราไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะ เพราะเป็นเวลาดีเลย์ 12 วินั่นแหละครับ ดีแล้ว สมดุลแล้วนะ ถ้าต่ำกว่าหรือมากกว่านี้ไป มันอาจจะไม่เสถียรนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านทำตามนี้นะครับผม แล้วใครมาเม้นอะไรเนี่ย แม่ตังจะเยอะไปไหนครับผม อย่าเยอะเกินไปนะครับ เพื่อป้องกันการโดนแบนครับผม Facebook ID กับ Session ID หายังไง ทำตามนี้เลยนะฮะ คลิกขวาตรง เดี๋ยวนะครับ คลิกขวาตรงที่ว่างตรงนี้นะฮะ แล้วก็เลือกดูรหัสต้นฉบับของเฟรมนะครับผม Facebook ID นี่ครับ User ID ตรงนี้ หรือจะดูตรงนี้ก็ได้ครับ นี่ครับ Facebook ID แต่ตรงนี้มันจะก๊อปง่ายกว่านะครับ ก็ใส่ไป มันจะมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ตัวครับ ก๊อปวาง Session ID หายังไง ไม่ยากครับ กด Ctrl F ครับ แล้วมันจะขึ้นช่องตรงนี้มานะ ก็พิมพ์ไปครับ Session นี่ครับผม มันก็จะขึ้นมาครับ มันจะมีทั้งหมด 6 ตัวครับ ก๊อปครับผม ก๊อปวาง ก๊อปวาง แล้วก็กด please click here before use ครับ ผมต้องบอกไว้ก่อนนะฮะ ไอการคลิกขวาตรงดูรหัสต้นฉบับของเฟรมเนี่ย จะทำได้เฉพาะ Google Chrome นะฮะ Chrome นี่ที่เป็นหลังคากันแดดใช่ไหมครับ ไม่ใช่ครับ นั่นมันโดม ถุยยังจะเล่น ก็ถ้าใช้เป็นของ Internet Explorer หรือ Spark Browser หรือ Firefox หรืออย่างอื่น เบราว์เซอร์ต่างๆ มันจะไม่ขึ้นนะครับ มันจะขึ้นเป็นอะไรไม่รู้ บลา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  แนะนำให้ใช้ Google Chrome ครับ <coughs> ได้แน่นอน 18 ล้านเปอร์เซ็นต์ครับผม ก็คลิกเลยฮะ มาลองให้ดูกันเลย Please click here before use ครับ ก็รอมันจะมาหน้า link bug นะครับ ตรง loading รอจนมันจะขึ้น skip this ad นะฮะ แล้วก็คลิกเลยครับ ในหน้านี้ไม่เกี่ยวครับ ปิดครับ มันก็จะขึ้นตรงนี้นะฮะ อ้าว อ๋อ ให้ใส่อีกรอบ ใส่อีกรอบหนึ่งฮะ ก็ตามนั้นนะครับ Session Session อยู่ตรงนี้ ก๊อปวาง ก๊อปวาง ก๊อปวางแบบรัวๆ แล้วก็ใส่ตรงนี้หน่อยนะฮะ กด submit ครับผม ก็รอนะครับนี่ ที่ Facebook ตรงมีตัง 14 ล้าน มีอาหารอยู่ 300 มี XP ก็คือ EXP หรือ Level เรานะฮะ 180,000 เอ้ยไม่ใช่ อันนี้มัน 180,000 กว่าจะเลื่อนถึง16 อันนี้ก็ปิดไปได้เลยนะหน้านี้ ก็ ที่ผมเลือกไปก็คือ 50M นะฮะ เนี่ยมันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆ 12 นาทีจะขึ้นครั้งละ 50M ครับผม ก็ตอนนี้มี 116M แล้วครับ ก็ลองปล่อยให้มันไหลไปสัก 200M แล้วลอง refresh ดูนะครับ ว่าจะได้หรือไม่ <coughs> อย่าไปลดเวลาให้มันไวกว่านี้นะครับ กัน แบบว่าบั๊กอะไร จะได้ไม่มีปัญหาทีหลัง ก็ลองพอที่ 200M นะครับ ลองออกก่อน นี่ก็ ลองอย่างอื่นมั่งนะครับ 30,000 ฟุตแล้วกัน ตามนี้ฮะ เหมือนเดิมครับ คลิกเหมือนเดิมแล้วรอ 5 วิฮะ จนกว่าจะขึ้น skip ad กดครับ แล้วใส่ครับ เพื่อมันกันบอทกันอะไรอย่างงี้ครับ แต่แม่งมันนี่แหละตัวแฮกเลย เด้ทำเพื่ออะไรเนี่ย เอาละ มีฟุตอยู่ 330 นะตอนนี้ เอ้า ได้ข่าวว่าคลิกแล้วนะ ไม่เป็นไรครับผม เอ้า เราคลิกไปแล้ว ทำไมเนี่ย น่า อ๋อ มันต้องคลิกเรื่อยๆนะ เพิ่มทีละกี่หมื่นมันน่าจะ 20,000 นะ ก็ลองไปดูนะครับว่าได้หรือเปล่า refresh ครับผม ก็รอสักพักหนึ่งนะฮะ ผมอาจจะลองใช้ไม่หมดทุกฟังก์ชันนะ ก็มาลองกดๆเองนะครับ แต่ผมว่าน่าจะได้ทุกอันแหละ <coughs> แต่อันเนี้ย 50 เกมต่อวันเนี่ย มันใช้เวลา ในการรอดีเลย์ประมาณ 15-90 นาทีนะฮะ ซึ่งถ้าใครอยากได้ก็ต้องรอหน่อยนะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ลองแต่ที่ดูเขามาก็ได้นะครับ ผมไปดูฝรั่งลองทำมา ได้ครับ ก็น่าจะไม่โดนแบนง่ายๆนะเซิร์ฟเนี่ย น่าจะมั่นคงอยู่ ก็นี่ฮะ 268M นะฮะ หารก็มี 40,000 กว่า ก็ตามนี้ครับผม ก็ใครอยากลองก็ไปลองกันได้นะฮะ ก็ถ้าใคร ชอบคลิปนี้ก็ กดสมัครรับข้อมูลหรือ Subscribe ด้วยนะฮะ กดไลค์ด้วยจะเป็น อะไรที่ดีมากเลยนะ ผมจะได้หาอะไรมาลงเรื่อยๆนะฮะ ส่วนเกมอื่นถ้าใครทำไม่เป็นก็ เดี๋ยวผมจะ อัดคลิปลงให้อีกทีนะฮะ ขอบคุณครับผม